จัดการเลย
มึงได้ยินคักไปวังหัน
จะเด็ด
บักจะเด็ด
เอาเลยล่ะเอาเลย
แม่เพิ่นเลือกกูมึงได้ยินบ่ จังใด แม่เว้าจังใด ลูกก็สิว่าจังสั่นละวะ มึงสิว่าจังใดบักบุญจันทร์
บักจะเด็ด มึงจะคิดว่ามึงแน่นะ
กูก็ว่าแน่แล้วเว้ย
มึงหารู้ไหมว่า วาสนานะ เขามักกู เขาเป็นของกู เขาไม่ได้มักมึง มึงได้ยินบ่ บักจะเด็ด
มึงหูบ่ แต่แม่เขามักกู
แม่มักมึงเอากับแม่ที่ล่ะ
มึงบอกอย่างสิมึงบ่ยอมแม่นบ่ มึงบ่ยอมกูแม่นบ่บักบุญจันทร์ จังสั่นเมื่อกูจะได้สู้กันแล้วเว้ยมื้อนี้ บักบุญจันทร์ มึงสำคัญตัวผิดแล้วกูเป็นเสือมึงเป็นแมว อย่าอ้างแขวเว้าแนวอื่น มึงสิยอมกูบ่มื้อนี้
บ่ยอม
คันมึงเห็นหน้ากูนี่ มึงควรแลนไปแล้วเด้อนี่ สิลอยหน้าลอยตายยังสิ่งใด
บักเจเด็ด มึงแค่หมาล่าเนื้อ เชิญเกี่ยวพอมึงมา
ผู้ใดเป็นมาเป็นแมวกันเดียววะ
วาสนาเป็นเมียกูได้สอนสู้นอกกันแล้ว มือนี้กู ขอฝากห้อยแป้ว เป็นเสือไผเป็นเสือไผเป็นแมวฝากห้อยแป้วให้มึง
ก็ต้องกูตัวเนอเป็นเสือเนาะ
จือ ที่ผ่านมา บ่ถือว่าต่อแต่นี้บ่มีเพื่อน ดอกจังมึงเด้นอ
โอ้
เออ ไอ้เป็น
มึงด่ากูตีบักบุญจันทร์ มึงจำไว้ กูผู้หนึ่งล่ะ ที่บ่เคยเห็นมึงเป็นหมู่คือกันละเว้ย
เหรอ กูก็ไม่เคยเห็นมึงกันหรอวะ ภาษาแค่ ผู้สาวคนเดียว ยังมีหน้ามันหยาดอยู่ คันรอจริง พุ่นอยู่ใต้ล่างพุ่นเขาไปหาเอา อย่างเมียคน
มึงว่าอย่างสิมึงบ่ยอมกูแม่นบ่
บ่ยอมเว้ย
ได้เลยได้เลย มึงกับกูได้เห็นดีกันมื้อนี้ล่ะ
เออ
มึงสิเอาจังได ยอมบ่ ยอมบ่บ่ยอมกูติมึงบ่ยอมกูแม่นบ่ เอาแม่ ลุกขึ้นมาสู่กู
โอ้ แต่โตโกงระเบียบกับพ่อแย่งแล้วมาเวทีเสียงอีสานกันยังมาถีบด้วยตี ลูกพ่อเอะเป็นเหมือนบ่นี่
เศร้าเบาเศร้าเบา